หนึ่งตัว เจออีกแล้วนี่ ไปเด้อพี่น้องมา นี่ กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อทุกคนคือเก่า มาหากินเด้อพี่น้องมาหาของกินยามมื้อแลง ได้แมงดาตัวหนึ่งแล้วนี่ พี่น้องเอ้ยได้แมงดาตัวหนึ่ง เด้แล้วก็สิมีหอย มางมหอยพี่น้องยามกลางเว้นก็โอ้ยยากเวียกหลายพี่น้องเอ้ย เด้ นี่ หอยจูบหอยจูบหอยเชอรี่ก็มีเด้อพี่น้อง หาหาแมงดาเลยพี่น้องเอ้ย เด้ นี่โอ้ยน้ำก็ใสแฮง โอ้ได้แมงดาน้อยแมงดาน้อย พี่น้องนี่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  นี่ หนึ่งตัว โอ้แมงยังขัดตาก่อน เด้ โอ้ยแมงไหม้เข้าตาพี่น้องเอ้ย นี่หอยจุ หายังแมงดาก่อน แมงดาน้อยมีเด้อพี่น้อง โอ้ยหกหลาย โอ้ยกระแป้งก็อยากขวม นี่ ไอ้ ต้นปรุงปีกแล้ว มันไปก่อนพี่น้องเอ้ยคือไวใช่ไหม นี่ตัวนึง เอ้า นี่ เดี๋ยวตัวนึง โอ้ย นี่ โอ้เอ๊ะไปจ่อย อืม เอาให้ก่อน โอ้ยเสียดาย เหมือนได้ปะ ใส่กระถางกับบ่ถือพี่น้องเอ้ย หอยจูบ หอยเชอรี่ โอ้ยแมงแมงดาแมงดา แมงดา โอ้ย โอ้ บ่ทันอีกแล้ว เสียดายเด้ นี่ ตัวหน่อยทันอยู่ตัวหน่อย ใช่เลย นี่ จะหอยมัน นี่ตัวหนึ่ง นี่ เดี๋ยวหามึงมา นี่ตัวหนึ่ง โอ้ย เอาไปจ้อย อุ้ย บ่ทัน โอ้มันไว้ไม่ไม่ นี่ นี่ เบิ่งอีกเบิ่งอีก นี่ตัวนึงตัวนึง นี่ โอ้ย สรุปบ่ได้จักโตมีสองโต คุบบ่ถึกจักโตพี่น้องเอ้ย หอยหอยหอย นี่โอ้ นี่หอย นี่ มีลายเตะไปด้วย โอ้แมงดาแมงดา นี่ หอย นี่ หอยเชอรี่ อีกตัวหนึ่ง นี่ โอ้แมงดาไปแล้วพุ่น นำก่อนนำก่อน โอ้ย ว้าว <laughs> บ่ทันนี่หอย นี่ โอ้ นี่ เห็น หมดบ่ นี่ เด สองตัว ป้ามันมาไข่อยู่นี่เนาะ ไข่ โอ้เสียดายแมงดา นี่นี่ตัวนึงตัวนึง เจอแล้วเจอแล้ว มากินกระปูได้พี่น้องแมงดา โอ้ตัวแก่เลยตัวนี้ โอ้ เกือบมันกัดข่อย หอยหอยหอย นี่ พี่หน่วยหนึ่ง นี่ หอยเชอรี่ เด้ นี่ ป้าเจอแล้วเจอแล้ว เจอหอยตัวใหญ่ พี่น้องเลย พูดพูดพูดทำ เดี๋ยวเขาจะไปจับเอา คนเบิ่งแมงดาก่อน แมงดาอยู่น้ำพัง แมงดาหมักอยู่น้ำพัง เด็กหอย นี่ เด็ก เบิ่งคอยเลียวเห็นอยู่ ไม่ แมงดามันหลายอยู่พี่น้อง แต่บ่ได้นะ นี่ พูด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  แม่นบ่ ว่าบ่แม่น นี่ หอยอันหอยจูบ หอยจูบก็หน่วยบักใหญ่เลยพี่น้อง แมงดาแมงดา แมงดาพี่น้องแมงดา นี่ หอย มันอยู่ในป่านี่ไม่ค่อยเห็นนะ แมงดาก็ได้ นี่ตัวนี้ตัวนี้ นี่ เด้อุ้ยมันสิตอด หลายตัวแล้ว หลายตัวแล้วเด้อ พี่น้อง หากินหาอยาก พี่น้องเอ้ย นี่หอยเชอรี่ อุ้ยแมงดาแมงดา เจอแล้วเจอแล้ว อุ้ย โอ้ย พี่น้อง ตำกล่องตำไว้ นี่ เห็นไหม ลงมาอีกแล้ว มันอยู่แค่พังเด้อพี่น้อง แมงดานี่ก็ได้ มันไม่ได้อยู่ลึกนะ หอย นี่ พูดหน่อย โอ้ หลายอยู่หลายอยู่ เดี๋ยวเขามาเบิ่งทางนี้ก่อน ยังแมงดาก็มันอยู่อยู่นั่นแหละ หอย เด้ เจออยู่นี่ หนึ่งตัว สอง อุ้ย นี่สาม สามตัวแล้ว เฮ้ยนี่ แมงดามันสิมีเด้ออยู่ว่างนี่มันหก เอาหอยไป นี่ เดี๋ยวหอยตัวหนึ่ง โอ้ใหญ่ นี่ โอ้ โทรศัพท์ที่ตกน้ำกับบาทนี่เลยเนาะพี่น้อง เสียแมงดา มันอยู่เลิกอันนี้มันบ่ค่อยมีนะมันหกเข้าไปบ่ได้ นี่ เด้ อ้าโธ่ บักใหญ่เลยพี่น้อง ผู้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  เอ้า อยู่ไส จมละ จมก็บ่เอา แมงดาน้อยแมงดาน้อย นี่ เด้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  หนึ่งตัว เจออีกแล้วนี่ นี่ โอ้ มันบ่แห่หรือเปล่า มันแค่นี้นะ ตัวน้อยมัน นี่ บ่ทันใหญ่ เด้ นี่ เอ้าไปแล้ว แมงดาพี่น้อง นี่ เดี๋ยว ไปแล้วเลย เอ้า นี่ หอยหอย หอยจุก อ่ะคือบ่มีแมงดาบ่ หอยก็หลายอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย นี่ พ่อละหอยนี่ หาจับแมงดาก่อน หอยขอพ่อแล้วพี่น้อง เอาอยู่ใช้แมงดา โอ้ยเต่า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 พี่น้องมันก็จะจับเต่าไปเบิ่ง ว้าว โอ้ยยะเออบ่ค่อยสิจับไปเบิ่งเด้อเขาบ่ได้เอาเด้ พุ่นน่ะ ว้าว ตัวใหญ่เสียเหลือเกิน เฮ้ยไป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 ข้อยบ่เอา บ่เอาเด้ออีเต่า เด้หอย โอ้ยเอาอีกก่อน มันหน่วยใหญ่ เอ้า โอ้ยแมงดา นี่ โอ้แมงดาลอยมา จับหอย นี่ เอ้าได้ได้แมงดาหลายตัวเต็มเลย ไปแล้วไปแล้ว แมงดา แมงดาโอ้มาบ่อเต่าอีกพี่น้องตัวหนึ่งว้ายบุญพูมันตบข่อยบุญ เห็นบ่ พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ อุ้ย ทำไมเต่ามันเยอะ ให้แมงดาลอยออกละ แมงดาลอยออกไปแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ หนึ่งตัวตัวใหญ่ได้ตัวเอาไปแล้ว เอาจะได้ป่ะ เดี๋ยว โอ้หลักไตออกหมดแล้วบ่จ๊ะ นี่แมงดาแมงดา นี่นี่ไปแล้ว นี่โอ้แมงดาไม่ไข่พี่น้องตัวนี้ ไปทางเขา เอามาเจอน้องเต่าอีกแล้ว พี่น้อง เจอน้องเต่า นี่ เต่ามันเยอะจัง เอ้ามันหก โอ้ มาพ่อเต่าอีกแล้วพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวมันก็จิจับเบิ่ง อุ้ย มันบ่ไปเด้อ <laughs> เด้ เต่ามันหลาย เออ เฮ้ยเฮ้ยน้ำน้ำพี่น้อง ป้าหอยในน้ำตาล ใหญ่เสียเหลือเกิน เบิ่งวางเลยจ้ะ โอ้ยมีแต่เต่าพี่น้องเอ้ย เห็นแล้วข้อยอยากจับเบิ่ง ข้อยก็อยากจับเบิ่งนี่ข้อยเห็น นี่ ทำไมน้องเต่ามันเยอะจัง เอาไม่ยัง กบบ่พี่น้อง กบบ่ โอ้ยแมงดาพี่น้องแมงดา นี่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  โอ้ตัวแก่ๆ โอ้ยนี่ ไม่ไข่เสย อือหือ แมงดามันหลายเด้อพี่น้องเอ้ย เขาบ่ได้มาเยี่ยงจากเถื่อ สิเริ่มหาเยี่ยงแมงดาแล้วพี่น้อง แมงดาก็แพงๆเลยแมงดา เฮ้ยตัวนี้ตัวนี้ เฮ้ยมันลอยออกมาแล้วลอยออกมาแล้ว ที่ได้บ่ตัวนี้ ขออนุญาตนำคุณบ่เห็นมันอยู่ เบิ่ง ตกใหญ่เด้ แมงดาตัวนี้ ลงขี้เหงื่อ เออ โลกขี้เหงื่อพี่น้องบ่ได้จ้อย โอ้ย ตัวใหญ่เลยไป ข้อพี่น้อง ได้หลายเติบแล้วล่ะ อีปูก็หลายหลายเด้อีปูนี่ครับแล้วมันอีปู อีตัวนึงตัวนึง เอาก่อนเอาก่อน เฮ้ย นี่โอ้โห มีแต่ตัวแก่เลยพี่น้องอันนี้ ตายไปหมดแล้วบ่ ตายไปหมดแล้วบ่ พุ่นน่ะ นี่ นี่ ไปเมื่อเมื่อเมื่อได้หลายแล้ว หลายตัวแล้วไปได้ปะ นี่ ตัวน้อยก็มี มีทั้งตัวน้อยตัวใหญ่ โอ้ ตัวไม่ไข่เลยนี่ คือแม่นว่าคอยเอาได้เมื่อครูโตพี่น้องเอ้ย แมงดา หลายอยู่เด้อพี่น้องหลายอยู่ นี่ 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 โอ้ยังอยู่หลุมเอาหอยก่อน โอ้ ไปแล้ว โอ้ ไปเด้อพี่น้องมา นี่ ใส่ถัง อ้าตายไปหมดเลย แมงดาขอด ไปหมดแล้ว เด้ หอยเชอรี่กับหอยจูบ แมงดาก็ได้หลายตัวเด้อพี่น้องพุ่นนะป้าเสียเอามา เอาไปขายเด้อพี่น้องแมงดาช่วงนี้แพงๆเสียอยู่เฮ็ดกินเด้อพี่น้องเอ้ยบัดนี้เด็กไรจะกินข้าว อะไรพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องขอบคุญขอบคุณทุกกำลังแรงใจทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามรับชมเด้อพี่น้องพบกันคลิปหน้าสบายดีสวัสดีครับ